I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ อยากได้ต้องรีบ ฟิออเรนติน่าขีดเส้นตายอัมราบัตจะต้องย้ายทีมภายใน 48-72 ชั่วโมงนี้กัสเซลตาเดลโรสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังของประเทศอิตาลีได้ทำการรายงานว่าทีมฟิออเรนติน่าแสดงจุดยืนว่าทีมที่อยากได้โซฟิยานอัมราบัตจำเป็นนะครับที่จะต้องยื่นข้อเสนอให้พวกเขาพิจารณาภายใน 72 ชั่วโมงนี้ หลังจากอัมราบัตตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างหนักตลอดช่วงที่ผ่านมา โดยทีมซื้อขายของทีมปีศาจแดงจะทำการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการนะครับภายใน 24 ชั่วโมงนี้ ฟิออเรนติน่ากำหนดเส้นตายย้ายทีมโซฟิยานอัมราบัตหลังมีหลายทีมติดต่อเข้ามานะครับแต่ยังไม่มีทีมไหนยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับพวกเขา อัมราบัตถูกตั้งราคาไว้ที่ 30 ล้านยูโร และได้รับความสนใจจากทั่วยุโรปแต่ยังไม่มีทีมไหนยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามา โดยมีการเปิดเผยว่าทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการเปิดการเจรจาพูดคุยตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาแล้ว และรอแค่ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเท่านั้น โดยมีการรายงานว่าทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทำการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับฟิออเรนติน่าได้พิจารณาภายใน 24 ชั่วโมงนี้ หลังจากดีลการย้ายทีมออกไปของดอนนี่ฟานเดอเบกนั้นเป็นไปในทิศทางเชิงบวก ที่จะปล่อยยืมตัวให้กับเรอัลโซซิดาจึงมีความเป็นไปได้สูงนะครับที่ทีมปีศาจแดงจะยื่นข้อเสนอและสามารถปิดดีลอัมราบัตได้ภายในสัปดาห์นี้อย่างแน่นอน ตามรายงานของกัสเซลตาเดโรสปอร์ตโดยฟิออเรนติน่ากำหนดเส้นตายในการปล่อยตัวอัมราบัตไว้ที่ 48-72 ชั่วโมงข้างหน้านี้ หลังจากที่นักเตะได้รับความสนใจจากปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างหนัก และก่อนหน้านี้ตัวนักเตะได้ทำการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทีมปีศาจแดงได้แล้ว ในตอนนี้ฟิออเรนติน่าได้ใส่ชื่อกองกลางโมร็อกโกไว้ในทีมที่จะลุยศึกในฤดูกาล 2023-2024 รวมถึงในขุมกำลังที่จะเล่นในรายการยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกฟิออเรนติน่าหวังว่าสถานการณ์ของกองกลางรายนี้จะได้รับความชัดเจนภายในสัปดาห์นี้ และเชื่อว่าเส้นตายที่ทางพวกเขาได้กำหนดไว้ จะเพียงพอนะครับสำหรับการหานักเตะใหม่เข้ามาทดแทนในช่วงซัมเมอร์นี้ได้ โดยทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลายเป็นเต็งหนึ่งนะครับตอนนี้ที่จะได้ตัวมิดฟิลด์ทีมชาติโมร็อกโกไปครอง เนื่องจากมีการเปิดเผยว่าดีลของดอนนี่ฟานเดอเบกนั้นอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายที่จะย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดแล้ว โดยทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีความจำเป็นอย่างมากนะครับที่จะต้องเสริมทัพในตำแหน่งมิดฟิลด์เพิ่มก่อนที่ตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์นี้จะปิดตัวลง เนื่องจากตอนนี้ทีมปีศาจแดงมีปัญหาในแผงมิดฟิลด์อย่างหนัก และล่าสุดเมสันเมาส์กองกลางตัวใหม่ที่เพิ่งซื้อเข้ามาร่วมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ก็มีอาการบาดเจ็บแล้วนะครับและมีโอกาสที่จะต้องพักนานถึง 2 เดือน จึงเป็นเหตุผลให้เอริกเทนฮากได้แจ้งไปยังทีมซื้อขายว่าให้ทำการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวโซฟิยานอัมราบัตทันทีภายใน 24 ชั่วโมงนี้ ก็ต้องมารอลุ้นกันดูนะครับว่าจะสามารถปิดดีลได้โดยเร็วหรือไม่ จะเป็น 48 ชั่วโมงในตำนานหรือไม่ อันนี้แอดมินก็ไม่คอนเฟิร์มนะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วแอดมินมองว่าน่าจะไม่ยากนะครับถ้าไม่ยื่นข้อเสนอที่ต่ำจนเกินไป เพราะว่าเจ้าตัวก็อยากย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงอยู่แล้ว และทีมฟิออเรติน่าเองก็อยากขายนักเตะเช่นเดียวกันนะครับ แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไรอัมราบัตจะหลุดมือปีศาจแดงหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ 6,000 ล้านปอนด์ซีดยัสซิมจอขึ้นเป็นเจ้าของทีมแมนยูไนเต็ดคนใหม่นายทุนจากกาตาร์นะครับเตรียมที่จะขึ้นเป็นเจ้าของทีมคนใหม่ของปีศาจแดง หลังจากข้อเสนอของพวกเขาเอาชนะเซอร์จิมเรดคลิฟได้สำเร็จแล้วซีดยัสซิมบินฮามัดอันธานีนายทุนจากประเทศกาตาร์เตรียมเทคโอเวอร์ขึ้นเป็นเจ้าของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนใหม่ด้วยข้อเสนอจำนวน 6,000 ล้านปอนด์นะครับตามรายงานจากเดลิเมลสื่อดังของประเทศอังกฤษ สื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษนะครับรายงานว่าตระกูลเกลเซอร์ได้ตัดสินใจยอมรับข้อเสนอดังกล่าวนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยจะเป็นการซื้อขาดที่พวกเขาไม่มีหุ้นเหลืออยู่ในทีมปีศาจแดงอีกต่อไป โดยข้อเสนอของซีดยัสซิมเอาชนะเซอร์จิมเรดคลิฟคู่แข่งสำคัญในการเทคโอเวอร์ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งสำหรับมหาเศรษฐีชาวอังกฤษจะยังให้ตระกูลเกลเซอร์มีหุ้นอยู่ในสโมสรอยู่อีกจำนวนหนึ่ง โดยกระบวนการเทคโอเวอร์ครั้งนี้จะต้องใช้เวลาดำเนินการสักระยะหนึ่งนะครับและคาดกันว่าจะมีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการโดยเร็วที่สุดภายในช่วงต้นเดือนหน้านี้ ทั้งนี้นะครับซีดยัสซิมบินฮามัดอันธานี มีแผนจะลงทุนปรับปรุงสโมสรโอลด์แทฟฟอร์ดและระบบโครงสร้างพื้นฐานต่างๆภายในสโมสร รวมถึงมีแผนที่จะให้งบประมาณในการปรับปรุงสนามเพิ่มเติมอีกด้วยจำนวนหนึ่งและเตรียมพร้อมที่จะลุยตลาดนักเตะช่วงหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ด้วยเช่นกัน ทั้งนี้นะครับเป็นที่เชื่อกันว่าซีดยัสซิมจะช่วยล้างหนี้ทั้งหมดที่ยังเหลืออยู่ของสโมสรปีศาจแดง และพวกเขาจะไม่เอาเงินปันผลของสโมสรเข้ากระเป๋าตัวเองอีกด้วย ซึ่งต่างกับตระกูลเกลเซอร์นะครับที่ทำอย่างนั้นตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับข่าวนี้ก็ขอให้จบสิ้นสักทีนะครับสำหรับการเทคโอเวอร์ปีศาจแดง เพราะจะเห็นได้ว่าในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ทำอะไรก็ดูติดขัดไปหมดนะครับสำหรับทีมปีศาจแดงของเรา และการเสริมทัพก็ดูไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับล่าสุดเมสันเมาส์ก็มาบาดเจ็บลงไปอีก ส่วนจะยื่นซื้อโซฟิยานอัมราบัตก็ต้องรอขายนักเตะออกไป ซึ่งถ้ายกตัวอย่างก็แตกต่างจากเชลซีหรือนิวคาสเซิลนะครับที่ดูเหมือนว่าเขาจะเสริมทัพได้อย่างง่ายดายกว่าเรามากเลยทีเดียว ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ รอคอยของดีแมนยูไนเต็ดพร้อมเซ็นไอวานโทนี่ทันทีพ้นแบนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรชั้นนำแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความสนใจนะครับอยากได้ตัวไอวานโทนี่กองหน้าตัวเก่งของเบรนท์ฟอร์ดทันทีนะครับที่นักเตะพ้นจากโทษแบนยาวจากการเปิดเผยของฟุตบอลทรานเฟอร์เว็บไซต์วงการลูกหนังยอดฮิตทัพปีศาจแดงโชว์ฟอร์มไม่แน่นอนใน 2 เกมแรกแมตช์ชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ 1-0 และแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ 2-0 นะครับนั่นทำให้สาวกเรดเดวิลเกิดความกังวลเป็นอย่างมากนะครับกับเรื่องที่ทีมรักขาดขุมกำลังเชิงลึกที่จำเป็นในแผงมิดฟิลด์และแนวรุกสำหรับสู้ศึกในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ซึ่งมีโปรแกรมแน่นมากนะครับถึง 60 เกมในทุกรายการที่ปีศาจแดงจะลงเล่นสำหรับราสมุสฮอยลุนหัวหอกวัย 20 ปี ซึ่งย้ายมาเล่นให้กับปีศาจแดงด้วยค่าตัว 72 ล้านปอนด์ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ แต่นักเตะยังไม่สามารถลงสนามให้กับต้นสังกัดได้เลยนะครับเนื่องจากอยู่ในช่วงรักษาอาการบาดเจ็บขณะที่มาคัสแรชฟอร์ดฟอร์มยังไม่โดดเด่นเพราะต้องไปเล่นหน้าเป้าทั้งที่ตำแหน่งถนัดอยู่ที่แนวรุกทางฝั่งซ้าย ส่วนอองโตนี่มักซิเยายังมีปัญหาเรื่องความฟิตและมีโอกาสนะครับที่จะถูกขายออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้ ด้วยสถานการณ์แบบนี้ทำให้ทีมของกุนซือเอริกเทนฮากต้องหาแนวรุกเพิ่มนะครับแต่กระนั้นพวกเขาอาจจะไม่ทุ่มเงินในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ ซึ่งจะปิดตัวในวันที่ 1 กันยายนนี้นะครับเพราะตั้งใจที่จะรอจนถึงตลาดนักเตะรอบที่ 2 เดือนมกราคมปีหน้า เพื่อเซ็นสัญญาเป้าหมายคนใหม่ จากการเปิดเผยของฟุตบอลทรานเฟอร์ ได้ทำการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล็งที่จะดึงไอวานโทนี่ซึ่งมีผลงานยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่แล้ว ในช่วงตลาดนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมรอบหน้า หลังมีโอกาสได้พูดคุยกับนักเตะก่อนที่ปีศาจแดงจะเดินทางออกทัวร์ปรีซีซั่นที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ขณะเดียวกันนะครับสื่อฉบับเดิมยังเปิดเผยต่อไปว่าทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมที่จะรอคอยจนกระทั่งกองหน้าชาวอังกฤษวัย 27 ปีพ้นโทษแบน 8 เดือน ซึ่งจะสิ้นสุดในวันที่ 16 มกราคมปี 2024 จากกรณีฝ่าฝืนกฎของสมาคมฟุตบอลอังกฤษ ทั้งนี้นายใหญ่ชาวดัตช์อยากได้ผู้เล่นหมายเลข 9 แบบดั้งเดิม ที่เน้นความแข็งแกร่งของร่างกาย เพื่อเข้ามาช่วยเติมเต็มระบบของเขา และการได้หน้าเป้าเพิ่มอีกรายนะครับจะช่วยให้ทีมมีการแข่งขันในตำแหน่งนี้มากยิ่งขึ้น ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ผีเตรียมปล่อยแบรนดอนวิลเลียม ซบม้าขาวยืมพ่วงซื้อขาด เดลี่เมลสื่อกีฬาชื่อดังของประเทศอังกฤษ ได้ทำการรายงานว่าอิปสวิชทาวน์กำลังเจรจาขั้นสูงกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อคว้าตัวแบรนดอนวิลเลียมด้วยสัญญายืมตัวพ่วงซื้อขาด คีเลมแมคเคนนากุนซือของอิปสวิชเคยทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระหว่างปี 2016 ถึง 2021 และเชื่อว่ามีบทบาทสำคัญสำหรับดีลของวิลเลียม วิลเลียมลงเล่นให้กับชุดใหญ่ของปีศาจแดงเพียงเกมเดียวเท่านั้นเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งเกิดขึ้นในเกมคาราบาวคัพและเขาต้องเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนเป็นส่วนใหญ่ โดยก่อนหน้านี้เขาถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นให้กับนอริชซิตี้ในซีซั่น 2021 ถึง 2022 โดยลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีก 26 นัด แม้ว่าเจ้าตัวจะได้ลงเล่นในช่วงพรีซีซั่นที่ผ่านมาบ้าง แต่วิลเลียมไม่มีชื่อในแมนยูไนเต็ดเลยทั้ง 2 นัดในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นใหม่นี้ขณะที่อิปสวิชรั้งตำแหน่งจ่าฝูงของเดอะแชมเปี้ยนชิพหลังคว้าชัยได้ทั้งหมด 3 นัดนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูไนเต็ดยืนยันหนักแน่นไม่ปล่อยวาราน หลังมีข่าวลือกับซาอุ ฟราบิซิโอโรมาโนได้ทำการรายงานว่าราฟาเอลวารานไม่เคยติดต่อโดยตรงกับสโมสรซาอุดีอาระเบีย แม้เคยมีข่าวลือระบุไว้อย่างนั้นก็ตาม วารานเป็นกำลังสำคัญของแมนยูไนเต็ดนะครับนับตั้งแต่ย้ายมาจากเรอัลมาดริดเมื่อปี 2021 ด้วยค่าตัว 41 ล้านปอนด์เมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับมีข่าวลือว่าสโมสรในลีกซาอุดีอาระเบียโปรลีกสนใจที่จะดึงตัวกองหลังชาวฝรั่งเศสไปร่วมทัพอย่างไรก็ตามโรมาโน่ได้ยืนยันว่าไม่เคยมีการพูดคุยแต่อย่างใดส่วนนักเตะเองก็ไม่เคยสนใจย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกันเอริกเทนฮากยังมองวารานเป็นผู้เล่นคนสำคัญและแมนยูไนเต็ดก็ไม่คิดปล่อยนักเตะรายนี้ด้วยโรมาโน่ระบุ ปิดท้ายกันที่เมาส์สุดผิดหวังบาดเจ็บช่วงเริ่มต้นกับผีเมสันเมาส์แข้งใหม่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการเปิดใจนะครับว่าตนสุดผิดหวังได้รับอาการบาดเจ็บจนต้องพักหลายสัปดาห์ในช่วงเริ่มต้นของการค้าแข้งกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งยืนยันเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่าเมสันเมาส์บาดเจ็บจากนัดล่าสุดที่พ่ายต่อสเปอร์2-0โดยถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงท้ายเกมให้ฟาคุนโดเปยิสตี้ลงมาเล่นแทนเมสันเมาส์จะพลาดลงสนามให้กับปีศาจแดงในอีก 2 นัดต่อไปอย่างแน่นอนนะครับที่จะพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ในวันเสาร์ที่ 26 สิงหาคมนี้รวมถึงเกมบิ๊กแมตช์ก่อนเกมเบรกทีมชาติที่จะดวลกับอาร์เซนอลในวันที่ 3 กันยายนขณะเดียวกันนะครับยังไม่ชัวร์ว่าจะฟิตสำหรับทีมชาติอังกฤษในศึกยูโร 2024 รอบคัดเลือกกับยูเครนในเดือนกันยายนนี้หรือไม่โดยพลพรรคสิงโตคำรามจะต้องเผชิญหน้ากับสกอตแลนด์ในเกมอุ่นเครื่องช่วงเบรกทีมชาติด้วยโดยเจ้าตัวได้ทำการเปิดใจล่าสุดว่ามันน่าผิดหวังสุดๆที่ได้รับอาการบาดเจ็บในช่วงเวลาแบบนี้ผมจะให้กำลังใจกับเพื่อนร่วมทีมตลอดไปเหมือนเดิมและจะทำทุกอย่างที่สามารถทำได้เพื่อกลับมาลงสนามให้เร็วที่สุดขอบคุณทุกคนสำหรับกำลังใจทั้งนี้นะครับกองกลางวัย 24 ปีออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับปีศาจแดงตลอด 2 นัดแรกของฤดูกาลแต่ผลงานก็ยังไม่เข้าตาเท่าที่ควรนะครับแถมมีอาการบาดเจ็บรบกวนอีกด้วยซึ่งต้องพักประมาณ 1-2 เดือนนะครับหรือมากกว่านั้นก็ถือว่าซวยสุดๆนะครับสำหรับทีมปีศาจแดงในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ที่หมดเงินไปเฉียดเฉียดเกือบ 200 ล้านปอนด์แต่เอาเข้าจริงๆก็ใช้งานไม่ค่อยได้นะครับและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันที่ 23 สิงหาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบสวัสดีครับ
Let's go. If you're ready, let me know. Let me know.